สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วกับแจ๋วขายบ้าน วันนี้แจ๋วพามาชม บ้านบ้านแล้วก็ออฟฟิศของแจ๋วนะคะ ออฟฟิศของแจ๋ว ก็คือ บริษัท Vanahome property นะคะ แต่ตอนนี้กำลังจะเป็น Vana farm แล้วก็ Vana garden เดี๋ยวตอนนี้ช่วงนี้งานอสังหาเข้ามาเยอะ แจ๋วก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลา มาดูแลต้นไม้เท่าไหร่นะคะ ก็แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือแจ๋วยังมี เรื่องของกฎหมายด้วยนะคะ นอกจากจะเป็นอสังหาแล้ว นะต้นมะกอกก็ สูงบังป้ายละ ต้องจัดสวนใหม่ ก็จะมีเรื่องของ กฎหมายทนายความรับปรึกษาคดีว่าความทั่วราชอาณาจักรนะคะ ทำนิติกรรมต่างๆ สืบทรัพย์และบังคับคดี เบอร์โทรต้องใช้เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง สอง หก เก้า เจ็ด สาม หนึ่ง หก แล้วนะคะ เบอร์นี้เปลี่ยนไปแล้วเดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนป้ายใหม่ นี่ค่ะ สวนรกรุงรังไปหมดแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวหลังจากแจ๋ว decorate เสร็จแจ๋วจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันอีกทีนึงนะคะ อันนี้จะเป็นสวนผสมสำหรับ ทั้งไม้ดอกไม้ประดับ แล้วก็พืชผักสวนครัวที่เราต้องใช้ กินใช้ ปรุงอาหารในครอบในครัวเรือนนะคะ โอเคค่ะ รถมาอีกแล้ว ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนค่ะ บ๊ายบาย